ค่ะก็ขอสวัสดีเช่นเคยค่ะ ช่องแม่เพชรมณีค่ะวันนี้แม่แอนของเรา ได้นอนกองทรายที่ผู้ใหญ่ใจดีเนาะ หนึ่งคันรถค่ะ ได้รับแล้วค่ะแม่แอนของเราแอนนา เมื่อคืนคงจะนอนสบาย มีกองทรายไว้นอน ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะ สำหรับกองทรายของเราค่ะ แอนนาค่ะ พอดีช่วงนี้ฝนตกเนาะค่ะ ก็ พื้นดินจะเปียกไปนิดนึง ช้างต้องใช้ ดินที่เป็นโพนเนาะ ก็นอนที่สูงสูง ถึงจะได้เพราะว่าไม่ ดินจะไม่แฉะ เพราะว่าเราผูก มันไม่มีร่ม มันไม่มีร่มมีบ้านเป็น ป่าเนาะ ผูกตามป่า ค่ะ ก็ ไม่มีอะไรมากค่ะ ขอขอบคุณ มากมากค่ะ ทำอะไรคุณแม่แอน หาอะไรโยน ไม่มีไม้โยนหรอกคุณแม่ ค่ะ นี่แหละถ้าไม่ใช่ควานของเขาก็เป็นแบบนี้เลยค่ะ จะจับไม้โยน ค่ะ เป็นผูกที่หลังบ้านนะคะ ไม่ใช่แปลงหญ้าค่ะหญ้าที่เขาเกิดเอง บางท่านก็ปลูกแปลงหญ้า เป็นป่าละเมาะ ค่ะ จับไม้แล้ว กินอะไรคุณแม่ เคี้ยว ดังครอบแคบครอบแคบเคี้ยวดังครอบแคบ กินอะไร ห้ามโยนนะ โยนเหมือนเดิม แม่แอนของเรา ค่ะไปดูอีกเชือกหนึ่งค่ะ คุณแม่เพชรเนาะถัดกันไปค่ะ แม่เพชรของเราก็ได้นอนแล้วทราย ก็ยามเช้าอยู่ค่ะ เสียงไก่ขัน นี่ค่ะแม่เพชรของเรา โยกใหญ่เลย ค่ะ คุณแม่ก็ได้นอนแล้วค่ะ ลอยนอนตั้งสองสามที่ อย่างเย็นสบาย นอนแล้วขี้ใส่ด้วย โยกใหญ่เลยคุณแม่ของเรา สงสัยจะนอนสนุก มันไม่เปียกเนาะ เพราะว่าฝนไม่ตก ทรายก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอีกท่านค่ะ สำหรับกองทรายของเราค่ะ แม่เพชร แม่แอน น้องมะลิของเรา พอดีน้องมะลิต้องใช้รถเกตเข้าไปเนาะ เพราะว่า น้องมะลิเขาอยู่ไกล รถไปเทไม่ได้ ก็เลยใช้รถเกตค่ะ ค่ะ นี่ค่ะกองทราย ลอยนอน ปาก กับ ตายัง มีทรายติดอยู่เลยขาวๆมันสงสัยจะนอนด้านนี้ละมั้ง โยกทำไม มีอะไรกินหรอกคุณแม่เอ้ย ฉายาแม่ แม่สายโยกของเรา โยกทั้งวัน จะไม่นิ่งค่ะเพราะว่า นิสัยของเขาจะโยกแบบนี้แหละค่ะ ถ้าปลูกถ้าผูกสั้นๆก็เป็นแบบนี้คุณแม่ของเราเนี่ย โยก ถ้าผูกยาวนิดนึง ไปผูกตามป่าก็จะไม่โยกเท่าไหร่ค่ะ คุณแม่จะชอบหงุดหงิดนะคะ เป็นขี้หงุดหงิดนิดนึง เป็นขี้โมโห กลัวม้าซะด้วย ม้าตัวเล็กยังกลัว ไปไหนไม่ได้หรอกค่ะคุณแม่กลัวม้า โซ่ก็ทิ้งไม่ได้ค่ะ วิ่ง จับไม่ได้เลยต้องติดโซ่ทุกเวลาค่ะ คุณแม่ของเรา โยกแรงแท้คุณแม่ อ๋อ ค่ะก็ขอสวัสดีเช่นเคยค่ะช่องพังเพชรมณีค่ะ วันพุธ ไม่รู้ว่าจะได้ไปไหมยังไม่ทราบเลยค่ะถ้าวันพุธ ก็เจอกันค่ะวันพรุ่งนี้ อาหารออนไลน์ของเราค่ะ ทีมงานช้างป่าเนาะ โยกไปทำอะไรคุณแม่ ค่ะ ขอสวัสดีเช่นเคย ทีมงานช้างป่าของเราค่ะ แม่เพชรมณีสายโยก กดแชร์กดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะคะ เพิ่งเปิดช่องใหม่ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ